สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ อากาศเริ่มเย็นๆวันสองวันนี้ ผมผ่านมาที่ บริษัทของเพื่อน บริษัทที่กว้างขวางมากๆ แต่ มีส่วนที่ผม มาแล้วประทับใจทุกครั้งก็คือ มุมที่เขาปลูก ดอกไม้ นะครับ ต้นไม้ดอกไม้สวยๆไว้ริมรั้วด้านในนะครับ ด้านในบริษัทนะครับ ยาวไปเลย ครับ ภาพที่เห็นนี้ก็คือ ต้นเข็มชมพูนุช สีชมพูชมพู สวยงาม สบายใจชื่นใจ ธรรมชาติดีจริงๆ ชมไปเพลิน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  คิดว่า มีพื้นที่ ต้อง นำมาปลูก สักต้นแน่ๆ และผมมาที่บ้านเพื่อนเนี่ยต้องบอกว่า มักได้ ดอกไม้ต้นไม้ไปปลูกที่บ้าน <laughs> นะครับ ต้นเข็มชมพูนุชสีชมพูนี้ สวยงาม สวยงามชื่นใจนะครับ ดอกเล็กๆเล็กๆเล็กๆยามแสงแดดอ่อนๆกระทบ ดอก กระทบใบสีเขียวนะครับ สีก็จะแตกต่างออกไปบ้างนิดหน่อย ลมพัดทำให้ ดอกไม้โยกไปโยกมา ไหวพลิ้ว นะครับ ก็ชื่นใจ นี่คือความสุขง่ายๆ นี่คือความสุขง่ายๆนะครับ สบายใจสบายใจนะครับ ก็ เห็นแล้วอดบันทึกภาพถ่ายภาพถ่ายวิดีโอมาชมเองฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับ รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดก็ มีหลายท่านนะครับ ชอบหลายแบบ หลายอย่างหลายตอน นะครับ หลายเรื่องราวต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่ง นี่ก็เป็นเรื่องราวหนึ่ง นะครับ การปลูกต้นไม้ทำให้เรามีความสุขสบายใจ นะครับ อารมณ์เย็นชื่นใจ นะครับ ชมดอกไม้สีชมพูแบบนี้อย่างสบายใจ นะครับ ก็นำมาฝากครับ ถูกใจบ้าง อาจถูกใจบ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ เพลินๆกับดอกไม้ ที่มาปลูกไว้ อย่างสวยงามให้ทุกท่าน ได้ชมกันแบบ สบายใจตลอด เวลาตลอดช่วงที่มาที่นี่นะครับต้อง สบายใจ เห็นแล้วอาจจะ ชอบนำ มือถือขึ้นมาบันทึกภาพก็ได้นะครับ สบายชมต้นไม้อย่างมีความสุข ด้วยกันนะครับ